หลายพี่น้อง มากินก่อนครับ เนี่ยมาพ่อ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ไทยบาทนะพี่น้องครับมาพี่น้องครับมากินครับผม สบายดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กับเมนูจีหนังเค็ม หลังจากที่เราได้หนังเค็มมาเราก็จะใส่ไฟ
ครับ
พี่น้องครับมาเบิ่งการสูตรจีหนังนะพี่น้องเด้อนะครับจีจังไหนมันจังสีนุ่มมันจังสีนิ่ม
ครับ
เราจะไม่ใช้ถ่านครับเราจะใช้ฟืนเป็นโดน เอาลงไปเลย
เองครับ ครับ
นะครับเอาจัดปอก
ครับ
จีหนัง
ครับ
แซ่บๆอืมลงไปใส่ไฟไหม
เอาลงไปเลย โอ้ลงลงไฟนะครับ
อืม โดย
โอ้
มาพี่น้องมามากินจีหนังกันครับผม
ครับ
โอ้ยไม่ซะเนาะบาทนี่
ฮะเอากระจี้มันใหม่ๆน้อยนึง
เฮ้อ
ใหม่น้อยนึงเออโอ้ย
บ่ อืม มาอย่าใส่ได้ไร
ครับ
จงไปกีกินจะหนังเข้มน้ำ
ครับ
แก้วพี่น้องครับเฮ้ากระสิตำแก้วครับพี่น้องครับผมนี่คือแก้วนะครับผมโอ้ยมันตั้งใจ โอ้ยเราบ่บังสมพ่อ
ว้ายเบรกบ่อยู่
เฮ้อ
เบรกบ่อยู่
บ่แม่นแบบบ่ได้ตั้งใจต่ำกว่าบ่เนาะ
เบรกบ่อยู่เบรกบ่อยู่
คือวางสั่น
มึงก็เบิ่งในตัวอย่างนั่นน่ะ
เฮ้อ
ถ้ากูลงคลองนั่นเบรกบ่อยู่
แควฮักปุติ
ฮะ
เมียตีบ่
โอ้ยยังว่าเบรกบ่อยู่
จะเอาแขวลงก้อนซะบ่
มันก็ลงจังซี่นี่ยังได้สั่งหน้าลงก่อนไหม
โอ้ยหักจักสี่แล้วพ่อ
ห่วยมันสิแม่นนับบ่บ่นับบ่ไงพ่อแล้วนี่
แขวไหม
สี่ห้าหก
บ่แม่นดอกกินลูกอมหลายสันละ มาใส่
เดี๋ยวมาแต่
มาใส่
ไอไอไออะไรงัว
อะไรมันอย่างงัว
อุ้ยเขาหน้าปังเขาหลายๆนั่น
เฮ้ย
เขาหน้าปังเขาหลายๆนั่น
หน้าปังคือขนมปังคือขนมปังอยู่บ่
อ้าวมึงจักว่าคนหิวบ่โอ้เฮ็ดหยังนี่ลูก
สีเขามั้ง
เอาสีเขาบ้านแม่ผมแนวนี่
เอา กีหนัง
กระตอบว่ากี้หนังแล้วก็แล้วจำเป็นยังไงว่ากี้เอาสีเขา
เอากระติสีเขาก็นึกจะมากลึงเขา
มึงเอาจักว่าคนหิวบ่
เฮ้ย
คนหิวบ่
คนหิวคือหมาหิวอยู่บ่พอ
โอ้ย
หิวเขาติ
หิวเขา
ร้านก๋วยเตี๋ยวยายนั่งคือบ่กินมันแล้ว
เพิ่นปิดแล้วมาไปบ่ทันเพิ่นปิดเพิ่นเบิดพอดีพ่อใหญ่ว่าซั่น
อีหยังบ่ายสามนี่ปิดแล้ว
ปิดแล้วมันขายดี
เฮ้ยบ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวติ
โอ้ยมันขายดิบขายดีเบิดน้ำมีหยังมันก็แห้งเบิดพ่อใหญ่ว่าซั่น
บ่ได้เซาตีนทั้งมือเลย
บ่ได้สแต็กเลยพ่อนั่น
พ่อแม่ค้าบ่ได้เซาตีนทั้งมือเลย
เออ
อันบ่ได้เซาตีนทั้งมือนี่ขายดีหรือแรงบางวัน
อะไรบางวัน
จี่หนังกินได้อยู่บ่
โอ้สิบ่ได้บ่ลูกได้ยี่ดอกมันหิวต้องกิน
เพื่อว่าแขวหักรถลงมันสิเกี่ยมได้อยู่บ่ล่ะ
โอ้ยก็สิเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิเตะเขากลัวรถฟ้าวเฮ็ดมันหิวเขา
ไทสนะบัดนี้ เตะเขาโกที่ไทสนะ
อ้าว
เอาที่มันน้องคอตัวนี้ขอลูกเจ้าดึงนี่
อ๋ออัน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 นี้นั่นสี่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 พันนะพ่อเตะปากบนบนนี้
พันนี่มันเป็นหมาแม่พอ
เตรียมเตะเลยนะเนี่ย
เตรียมเตะ
เออ
โอ้เตรียมเตะ
โอ้เตะเขากู
เตะเขาโก
คนเฮามันหิวน่ะมันหยังมันเห็นคนผู้ใดก็มันก็ทอไม่หัวแมงวันนี่
โอ้ตาไล่เตะไว้หน่อยเอามาจำแก้วก่อนสันวะ
จำได้ได้แก้วว่าได้ต่ำ
เนี่ย ขอเรากินตำนี่ละลูกพี่
ก็ฟ้าวเฮ็ดได้ที่ล่ะ
ไล่ไล่ไล่ มาได้ใส่ก่อน
มาจากอะไรงัว
อ้วนคือหมูนี่ก็แล่นแรงงัวท่านอยู่ติ
โอ้ยมันก็ไปเป็นบางส่วนมันก็เพียมันก็แล่นเร็วสิมันบ่เร็วบ่ได้ได้ลูกงัวพาเขาเขา
ก็มันพาหรอแล้วเนาะ กันพาเบิดให้นะกับบ้านลงไม้ตัวเกิดซ้ำเมาขาดหน้า
เอาเขาสิบ่ได้
หน้าเขาก็ยาดาดาหลมันเดือดดังบ่ออกย้อนดอก
คือว่ากวนตีนเลยเนาะ ฟ้าวกินได้บางอันนี้ก็ได้
ครับ ห่วย
เว้ย
ส่งศูนย์เลย
อยู่ยโสธรมาบ้าน เนี่ยแต่กองของหน่อยขาแม่นี่
กูคือเนี่ยเห็นหน่อยเถอะเนาะคือ
แต่บ่มื่นตากวางไงแล้วหน่อยว่าจะปองที่กูแล้วแล้วหน่อยที่พี่
ได้จีบจีบ
ไอ้ติบ เอ้ยหลาย
โอ้ยอดเด้อใจอดเด้ออดเด้อ อดอดใจอดอด
อดได้หยังปวดกับขี้เราอดได้หยังมันกันมันตดจมูก
อดเตะคน
เอาบักลาสาก
ครับ
นะครับ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่าย บ่ได้ ไปดิ้นรน หยังหลาย อยู่บ้านเฮาอยู่กับพ่อกับแม่เฮา เฒ่าแก่มาอาจจะหนีจากเพิ่น ลงไปทำงานทางอื่น กะลุกตวนเฒ่า ย่ำเฒ่าสะแลแก่สะลามาจากไปสิเบิ่งแง่ง กะบ่ว่ากันพี่น้องครับ แต่ละคนมีปัญหาบ่คือกัน บางคนก็ต้องสู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่ออนาคต แต่เฮามันไทบ้าน อนาคต จะไปถามหา เอาส้นหายใจเฮามีมือนี่ กินอยู่ไป จะได้ก็ตามสั่งก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานพัดถิ่นหากินไกลบ้านทุกพื้นที่สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮา สู้ไปพี่น้องครับ เดือดอีสานนำกันฮักแพงกันฮักกันไว้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้อย่าได้เพศแตกหมางคือจังน้ำข้าวเหนียวครับ สู้ไปพ่อลุงถูกแล้วครับบ่อะไรบ่ได้ น้ำตาสิไหล บ่แม่นไหซึ้งเด้
ไม่ยังครับ
ควรเข้าตา ไอ้แซ่บพี่น้องโอ้มาพอดีเอาพ่อเอาไปล้างเลย
มึงใส่ไผ
เฮ้ย
มึงใส่ไผ
ใช่ข่อยดิตัว
มึงคือเดว่าพ่อเอาไปล้างเนี่ย
พ่อเอาไปล้างแน่ได้บ่ข่อยจะไปล้างเองดอก
มึงคือว่าว่าไว้มันจบ
มาใส่พ่อใหญ่
มานี่ละมานี่ละมาหาลูกหาหลานนี่ละมาหน้านี่ละ
คือยางเป๊ะๆมา
โรคเก้า
เอ้า ต่อไปสมมติเป็นโรคสีปุตี
มันจุดไกลพุ่นละ
เอออันนี้สายปีเตอร์นะพี่น้องนี่
เออ
นะครับไม่หยังหรอพ่อ
เออ
กูจะกินแม่มันแล้วกูหิวเขา
เนี่ย เออ
โอ้ยเจ้ามาจิโพดแท้
อืม
มันคู่ใจว่าคนหิวบ่กินคนห่วงมันจังหน่อยนี่
นั่น
โอ้ยจะนายเนาะ
นั่น อืม
หิวแห้งพ่อใหญ่เบิ่งรถหิวแห้งหิวแห้งเออ
หิวแห้งหิวแห้ง หิวแห้ง อืม คนหิวแห้ง
อันนี้นะพ่อพ่อใหญ่ผมครับพ่อใหญ่เว้ยครับผม
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่
สายบอละอิน
ตายบ่ละอิน
บอละอินเออ
บ่ละอินนี่แต่จะอยู่นับกันนี่ล่ะแต่เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นี่ล่ะแต่กี้ก็ได้
อืม ครับพ่อใหญ่ เออพี่น้องครับการจีหนังพี่น้องครับหลังจากที่เราออกจากไฟแล้วนะครับพี่น้องครับกะ
อืม
ทุบ ทุบให้อันดำๆมันออกสักนิดนึงแล้วก็มาขูด
อ่า
มาขูดขูดออกให้ดำๆมันออกให้มันสะอาดพี่น้องครับถ้ากินดำๆได้ยานมะเร็งอืมแต่ว่ากัด
อืม
กินแล้วล่ะตายว่าได้กิน
ฮะ
แม่นบอกพ่อใหญ่เออ
โอเค
อ่านะครับพี่น้องครับหลังอาจารย์ปอจะทุบป่ะนี่
เออทุบ
อืมทุบแข็งๆมันอ่อนพี่น้องครับรอบสุดท้ายคือทุบแรงๆให้มันอ่อน
อืม เออ เออทุบแรงๆ
อืมแก้วโอ้ได้การจะปอกได้การได้การ
นี่กัน
อันข่อยนั่งคือเจ้าได้ข่อยเช็ดแท่นเจ้าอยู่เอาข่อยนั่งพื้นบ่ได้มันข้าพุ่ง
เออ แล้วก็พุ่ง
เห็นบ่พี่น้องนุ่มๆนุ่มๆพ่อใหญ่
นุ่มๆบ่ได้มึงจะให้ยำจักได้แขวบ่มี
ยำได้อยู่บ่ เฮ้
แขวก็บ่มี
เมียเจ้าตีเจ้าสมองพ่อใหญ่
บ่แม่นบ่แม่นตีบ่แม่นตีเด้มันร้อนออกมันเจ็ดสิบสี่แล้ว
ตี
เจ็ดสิบสี่แล้ว
แน่ผมพ่อใหญ่งาหกสิบหกนึงก็คือกันกัน
<laughs> ด้าน
เอาสายนี่ว่ามีเขียวเจ้าเลยตี
บ่มีบ่มีบ่มี
แน่
สายดีว่าแขวออกก่อน
แขวออกหมด
อนาคตข่อยก็จะบ่เป็นสุบัตินี่
ยังสีแล้ว
บ่แม่น
ซุ่มแซวพี่น้องครับเอาว่าไง
เอ๊ะ
เอาก่อน
ผู้หิวเขา
ผู้หิวเขานั่น
ผู้หิวข้าวกินก่อน เออ
อืม
นั่น เดี๋ยวบ่มีอมเอา อืม อืม
มีหยังหรอพ่อ
กูจะฟันข้อว่ามันเผาที่อยู่เดียนนี่
ไม่หยัง ไม่หยัง
จ้ะ
ไม่หยัง
มันยำอะไร
เจ้าพวกเจ้าเจ้าของเลย
เออ
เจ้า ขอหยาดด้วยพอถอดออกกันในถุงเท้านี่
เอาทุกท่านจะได้หมวกเลย
เจ้าโทษอาจารย์ปอง
เออ
โทษแล้วให้หยัง
มาโทษต้นยำอะไร
มันยำบ่ได้
ก็มาโทษแขวเจ้าของเนี่ยยิ้มด้วยล่ะ พี่น้องก็เบิ้งครับ
นั่น
แขวก็บ่มี
คุณน่ะ
เออ แขวบ่มี
แขว
กูเห็นแต่ผีบ้าแล้วโทษแขวเจ้าของ
เออ
เจ้ายำไม่ได้เจ้าโทษเขาหยังเอา
โทษตัวมันเฮ็ดให้กูยำอะไร
เอา เอาอีกแล้ว
อาจารย์ปอง
ครับ
เอามีดสับไปแล้วเนี่ยคือกระลาบมั่วนี่
<laughs> กินมีด้วย
ฟักฟักมันมุนเลยบ่
อืมพักกระมุน
อืมอืม
เรื่องนั้นก็จะไปโทษของเจ้าของ
เอามาสันหายำบ่ได้จะไปหายำเรียนเสียดาย
ยำปวดได้
เอาแต่ก็ยำป้อนอยู่บ่
อืม
โอ้ยกูก็ที่หักเท่านั้นแล้ว กูก็ที่หักเท่านั้นแล้ว
ห้าอยู่ติ
หักแล้ว
ห้าแค่ยังบ่แม่นต้นไม้เนาะ
มึงแปรงฟันบ่มื้อเช้านี่
จะอยู่ในเป็นไผเลย
เอาสันพ่อ มันใหญ่เอาแม่
โอ้ย
ยังบ่ได้
ยังไม่ได้
ยังบ่ได้เขาก็ยังป้อนอยู่บ่
บ่ยังไม่ได้เลยอย่าว่าอย่าว่าเถอะเว้ย
เจ้า เจ้าขี้เดียดข่อยหรือรังเกียจข่อย
บ่แม่นขี้เดียดบ่แม่นรังเกียจ กินบ่ได้หนังก็ได้
เอา นั่นแก้วนั่น
จำแก้วนั่น
มันก็จะได้จำแต่แก้วเท่านั้นแล้ว
อืม
นั่นครับ
อ่าโอ้ยหนังมัน
เอา
นั่น เห็น นั่น
ห่วย
นั่น
มาตุ๋ยกันให้มันอยู่เขาตาเลย
<laughs>
มาพี่น้องมาจีหนัง
นี่หนัง
แซ่บ
โอ้เพิ่นผู้เผานี่ก็คักเนาะ
ๆอืมครับแม่
จบ มาจาก
ครับป๊อก
ครับ
เฮ้ยเรามากินมังลามา
ครับครับ
โอ้แซ่บครับพี่น้องครับบ้านเฮามันกับซ้ำบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ไทยบ้านนะพี่น้องครับมาพี่น้องครับมากินครับผม แซ่บมาก มามา น้ำเจ้า แซ่บหลายพี่น้อง มากินก่อนครับ เนี่ยเหรอพ่อ
บ่ได้เอาจักเถื่อ
เฮ้ย เอ้ารถตามก่อนสิ
มันไม่รถตามแล้วตีนตามหักแล้วป่ะครับ
มึงสิกูกินน้ำได้กินแก้วเนี่ยกูจำย่ำได้จำแก้วกูจำย่ำได้อี
เราจะหาแก้วเหรอวะ
เออ
เอ้า มันตะยานเดี๋ยวบาดนี่
หลายเรื่องเลยมึงนี่เด้อ
เอาสันถือเอาสัน โอ้ นี่ จีหนังพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องครับ ไม่ยังหรอพ่อ ไม่ยังหรอ หักกินไม่ได้กับไปแซ่น้ำ
มันเป็นนะมึงนั่นล่ะ
ไม่ยัง
ถือถ้วยแก้วเทินอยู่
เอ้า พิษดิ
ผิดว่ามันเย็นมันก็ยำบ่ได้กินมันยำได้สบายเลย
อืม
มันอ่อนดีตะกี้นั่น
หนังแข็งเนาะมันก็หนังอัตตปือเด้
ครับ
สามแยกรักเมือง
นะครับ
หอมแปดพี่น้อง
ครับ
อ้วนนุ่มอยู่บัดมือมีโอกาสจะพยายามเด้อแม่เด้อน้องสาวน้องชายอีพอน้ำ
ครับ
นะครับอยากให้อัตตปือเร็วๆนี่ละเดินนาเดินนา
ครับ
แล้วไปกินข้าวน้ำทั้งร้านจีหนังหนังแซ่บ
พ่อไปน้ำในเด้อ
เฮ้ย
พ่อไปน้ำเนี่ย
ไปอีหลีอยู่บ่
ไป
เอฟซีถามว่าไปเที่ยวแล้วคุณผู้ชมพังงานปะเนี่ย เฮ้ย
พอมีเอฟซีอยู่พอทั้งหมด
มีบ่อึดแต่ก็ควบนึง
แมวบ่หรือหมา
แมวโอ้ย
โอ้ย